ใช่คอนเสิร์ตอะถามคุณมิ้นท์หน่อยว่าเขาอยากไลฟ์ไหมอยากไลฟ์ผ่านเพจแอนไหม
ได้เขายินดีเลยแหละ
ถ้างั้นแบบ บางซื่อวันที่30 31กรกฎาคมค่ะ
4 โมงเย็นเนี่ย
4 โมงเย็น ครั้งแรกเหมือนกันอุ๊ยมีแต่คนซื้อครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ เนี่ยต้องซื้ออีกนะ คิวงานเดือนหน้าใจเย็นๆค่ะ เนี่ยเร่งมาเลยค่ะ <laughs> นี่คนทำอยู่นี่
รอสรุปกับพี่โต้อีกทีหนึ่ง
นั่นก็โยนกันไปโยนกันมา พี่โต้งอยากจะให้พี่โต้งตั้งกลุ่มไลน์ เอาไว้2 ทีม นักดนตรีค่ะ กลุ่มไลน์เรากับนักดนตรีแล้วก็แดนเซอร์ค่ะจะมี2 ทีม แต่หนูแบ่งงานให้เขาแล้วแหละแต่ว่า พอเจอวันที่18หนองคาย โรงเล่าสำราญค่ะ ขอบคุณพี่อลิศ ส่งดาว200 ดวง ซื้อ2 ครั้งแล้วถูกใจมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนกันนะคะ เดือนแรกที่ดู AB Story มีเซอร์ไพรส์ค่ะ กันยาเลยดีไหมคะ
เดือนหน้าของใจเกินร้อยอย่าลืมว่ามีอะไรสดมีแอนอรดีนะครับ
ฮะ อะไรนะคะ
เอาเดือนหน้า
อุ้ยใครนี่ส่งมาให้500 ดวง พี่หนูอะไรนี่
พี่หนูนิง
<laughs>
เอา
พี่วิไลวันขอบคุณดาว500 ดวงค่ะ
พี่หนิงวิไลวัน แฟนคลับข่อยเนี่ย
อ๋อ
เข้มเมา
แบบนี้ก็ได้เหรอ เขาชอบมาเก็บแบบนี้
พี่รู้สึกอิ่ม
กินน้ำแน่
พี่กินมาม่า
ใช่ครับ
กินมาม่าเว้นมา1 ชั่วโมงเว้น1 ชั่วโมงมากินข้าวกินข้าวมากิน
กินข้าวแล้วกินขนมอีก
ขนม
กินทั่วบนกองนึง
กินถั่ว
เพิ่มตรงไปยังปัญญา
เอาอีกแล้วพี่
ไม่รู้สิใจบอกตัวต้ม
ต้องของมาใหม่ ป้า
มา
พี่โต้ง
โต้ง
ทีนี้ก็มี
เอามาแกะให้มา
มึง
แม่แกะให้
แม่อย่าเป่าแกไอ้แกเราไม่ได้กินแม่อร่อยนะที่สั่งว่าแกไม่ใช่ยุ่งสั่นเลย
เอาก็แกะ ผู้ใดสิกินผู้ใดสิบ่แกะให้ผู้ใดสิแกะให้
รอไม่ไหวค่ะกันยาอะไรนะพี่บอกว่าอะไรนะไลฟ์สดอะไรนะ
ไม่หมายถึงเดือนกรกฎาก็ มี สิบมีไลฟ์สดใจเกินร้อยที่มีแอนอรดีนะครับเพราะว่า
ก็คือไม่มีเลย
ไม่มี
เพราะว่าบ่อยแล้ว
แมนเขาเตรียมไป กันยาเลยนะครับโอ้คือสิโดนเนี่ย
เอา แต่สิว่าคิดว่าคนคิดหอดเนี่ยบอ
กสิมีไลฟ์สดทั้งโทรศัพท์ทักทายทุกคนทุกมืออยู่แล้วครับ
บอสหน้าเหนื่อยมาก
นี่คือกับว่าอยู่
ของหนูมันไม่มีฟิลเตอร์นะ เนี่ยแหละค่ะสดๆแต่ถ้าเกิดใครอยากมาดูแบบมาเจอกันจริงๆอ่ะมันต้องมานะคะมาเจอกันมันไม่เหมือนในกล้องแน่นอนอ่ะ
ขอบคุณที่แก้ตัวให้
ใช่ ส่วนมากก็ ปากต่อปากก็จะบอกว่าบอสหล่อมาก
แล้วหล่อไหม
มันไม่เยอะไม่กี่แม่
แม่นั่งโหลด
ขอบคุณพี่ นัท
ทั้งหมดเลยนะ
กิตตาถูกไหมคะ เดี๋ยวอะไรดู พี่หัวเราะแบบ ไอ้นี่มากเลย
บอตาเฮานะ
สวัสดีค่ะลูกบอลลูกแอนวันเกิดน่ารักมากเลยคนเยอะแยะเลยป้าติดตามตลอดวันไหนไม่ได้ดูนอนไม่หลับ ขอบคุณคุณเจเจค่ะ ส่งดาวไปแล้วแต่ไม่ขึ้นเอา ส่งมาอีกค่ะมันไม่เห็น <laughs> รอเอาดาวเขาไหม
คือว่าเอาดาวไป
สวัสดีพี่หนึ่งค่ะพี่หนึ่งคิดฮอดเด้อ
อารมณ์ไหลมองไม่เห็น
หนึ่งใน สิ่งจากน้ำมันอยู่
พี่หนูต้องอธิบายไหมอ่ะ เดี๋ยวก็จะเป็นอย่างคุณจักน้ำข่อยบอก
หนึ่งใน
จะถือว่าหนึ่งใด สมมติว่าสวัสดีค่ะพี่เจเจเจไหนหรือว่าอยู่ จริงค่ะตัวจริงสวยหล่อน่ารักไปเจอครั้งแรกดีใจมากนั่น หน้าสดก็สวยจริงเหรอคะ
ล้างหน้าเลยครับ ล้างหน้าเลยครับ
ล้างหน้าเลยค่ะ หัวบอดคือหยองว่าแม่นหั่งไก่แท้
สิว่าให้ฟังเมื่อวานนี้ข่อยเอาอันนึงอีก แนวอหย่าง
เครื่องหนีบผมหนู
อยากให้มันดีอะไรไหม
ไม่เป็นเครื่องเซิงสิมัน
เนี่ย
มาเลยสิขึ้น มันช็อตนะแม่
มันนี่บอก
ทำไม่เป็นเนาะ
ไปว่ามันฮอนๆแล้วล่ะวันนี้คือบอกเอาอย่างเลย
อยากเจอค่ะรอกลับจากประเทศชิลีก่อนนะคะอุ้ยคุณโบ
โบไหน
เอา เอาอีกแล้วโอ้ย
ผู้หญิงต้องห้ามว่ะ
ขอบคุณคุณใหม่ค่ะดาว100ดวง ไม่ได้อีกแล้ว วันเกิดน้องแอนมีแบบนี้ไหมคะอ๋อไม่ค่ะแอน จะทำคนละแบบ
อย่ามาสิบเกิดเด้อ
เอา ปาด แอนจะไม่จัดแบบนี้คือแอนจะทำคอนเทนต์ก็คือจะชวนทุกคนไปที่วัด <laughs> ก็มานั่งวิปัสสนาเพราะแอน อยากให้ทุกคน สำรวม
แต่พอกับสัน
บอกไปเนาะ
มันสั่งก่อนนะเดี๋ยว
อย่างก่อน
สั่งเป็นหนังน้ำเขาวัดน้ำ
วันนี้ต้องขออภัยนะครับบางทีอาจจะมีบางครั้งที่เล็ดลอดออกมา
มือเศร้ามือเศร้ามาสายมาเศร้าอะไรขี่ไก่มาทิ้วเข้าเขาวัด
เขาวัด
มาสิเขาวัดแล้วเรื่องมือเศร้า
ฉันจะตกใจเนาะ
ซึ่งอาจจะเกิดจากอาการนอนน้อยนะครับ
เออนอนไปเลยนอน
ไม่ของหนูหนูก็อาจจะไม่ได้เป็นธีมยิ่งใหญ่อะไรขนาดนี้หรอกก็คือของพี่บอยเขาก็ ปีนี้มันก็เป็นปีที่พิเศษสำหรับแกด้วยอะไรเงี้ยค่ะทีแรกแกตั้งใจว่าแกจะปิดวงแกก็หลอกลูกน้องแกจริงๆแหละ
มีตรงไหม ว่าโคสิพี่พงษ์เนี่ย
มันนี่ มันก็ด้วยหลายๆอย่างเนาะพลังของแฟนคลับอะไรเงี้ยเขาก็ เหมือนเป็นวันสำคัญ
จริงๆเราก็ทำมันธรรมดาเลยแต่ว่าเพราะว่าทุกคนมากมันก็เลยเป็นพิเศษ
เขาก็อยาก ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ นุ่งขาวห่มขาวเดินจงกรม แมนบ้านเอบีกับสิแบบ
สวัสดีครับเช็คกันลอย ครับผม ครับครับผมใจเกินร้อยครับ ห่วยพนักงานกับบ้านสายเป็น
มันบอกผิดว่ามันกดผิด
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ